ที่ตรงนั้นน่ะเป็นที่ของโคตรพ่อโคตรแม่มึงอะตั้งแต่เมื่อไหร่ นะ คนเขาก็อยู่กันมาแบบชั่วอายุคนนะ จู่ๆมึงก็ไปบอกว่า เฮ้ย ตรงเนี้ยเป็นพื้น
ล่าสุดไอ้บอยเก็บอาการไม่อยู่ ออกมาเดือดผ่านโซเชียลวันนี้ ไม่พอใจเจ้าหน้าที่ไทยเนี่ยใช้แก๊สน้ำตากับชาวเขมร แล้วก็พระเขมร สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทย ตอนนี้กะประมาณ ช่วง 10 โมงเช้าทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง ล่าสุดนี้ไอ้บอยเดือดนะ รู้สึกว่าเสียทรงไปเลยนะ เก็บอาการไม่อยู่ เห็นเพื่อนร่วมชาติ โดนแก๊สน้ำตานะครับ ก็เลยแบบเดือดทางโซเชียลนะครับ ใส่หนักทางโซเชียลเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปฟังนะครับ ฝากคอมเมนต์กดแชร์ด้วยนะครับ FC ทุกท่าน
ที่ตรงนั้นน่ะเป็นที่ของโคตรพ่อโคตรแม่มึงอะตั้งแต่เมื่อไหร่ นะ คนเขาก็อยู่กันมาแบบชั่วอายุคนนะ จู่ๆมึงก็ไปบอกว่า เฮ้ย ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ของกูมึงออกไป ไปไล่เขา ทางที่ บ้านที่เขาอยู่ทุกวันนะ เขาหลับเขานอน เขาทำเกษตร ทำนู่นนี่นั่น จู่ๆมึงก็ไปชี้นิ้วบอกเฮ้ยตรงเนี้ยเป็นที่ของกูมึงต้องออกไป มันได้เหรอวะ ฮะ และตอนที่เขาไปอยู่ใหม่ๆเนี่ยมึงไปอยู่ที่ไหนถ้าเป็นของมึงจริงๆอ่ะ มึงไม่เห็นหรือไงตอนนั้นอ่ะ ถ้าเป็นของมึงจริงๆมึงไม่เห็นหรือยังไง ทำไมมึงปล่อยให้ถึงวันนี้ ตอนที่เขาไปอยู่เนี่ยประเทศมึงไม่มีรัฐบาลหรือไม่มีทหารหรือไงกูถามแค่นี้
ก่อนอื่นนะครับ ขอถามบอยก่อนนะ มีหลักฐานไหมว่าเป็นของเขมรนะมีหลักฐานหรือไม่ การที่บอยจะอ้างว่าชาวกัมพูชาอยู่มาไม่รู้กี่ชั่วคนเนี่ย ยุคไหนที่เขมรเข้ามาบอยรู้ไหม ยุคที่เขมรเข้ามาอาศัยอยู่ในผืนแผ่นดินไทยเนี่ยที่ลุกล้ำเข้ามาเนี่ยยุคเขมรแดงนะ ยุคเขมรแดงหนีเข้ามาประเทศไทยเนี่ย เพราะว่ามี UN องค์การสหประชาชาติเนี่ยโอเคเขาให้ ช่วยเหลือชาวเขมรที่อพยพ หนีจากร้อนมาพึ่งเย็นในประเทศไทย พื้นที่ประเทศไทย หลักเขตแดนมันก็มี ในเมื่อว่าอยู่ดีๆแล้วสร้างปัญหาก็แน่นอน เขาก็ต้องทวงคืนเป็นธรรมดาบอยต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ สมัยเขมรอพยพหนีเข้ามาประเทศไทยสมัยเขมรแดงเนี่ย ไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนคนนะบอย อยู่นานๆเนี่ยคือหลักเขตแดนมันมี ประเทศไทยก็มีหลักฐานชัดเจน ถ้าอยู่ไปแล้วมันสร้างปัญหามีปัญหากับประเทศไทยเขาก็ต้องไล่ที่ ไม่ต้องไปอ้างว่าโอ้ยศาสนาพุทธเหมือนกันทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ ทำไมไม่กลัวบาปบุญคุณโทษเหรอ เขมรน่ะต้องรู้จักบุญคุณประเทศไทย ที่เข้ามาทำมาหากินในประเทศไทย สร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็ตามแนวชายแดนเนี่ยให้อยู่ในประเทศไทยตั้ง 40-50 ปีนะ ถึงเวลาเขาก็ต้องยึดที่คืนมันเป็นเรื่องปกตินะ มาดูพระเขมรตอนนี้เดือดเหมือนกันนะพระเขมรองค์นี้
ระวังนะ ทำไมมาทำอย่างนี้ กับประชาชนเขมร ศาสนาพุทธเหมือนกัน นะ ทำไม ต้องทำอย่างนี้ นะ ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
นี่แหละครับทุกท่านทั้งพระทั้งเณร ทั้งเด็กทั้งคนแก่นะครับขนกันมาหมดเลยนะ เหมือนจะเอาคืนให้ได้อะ ผมเข้าใจความรู้สึกนะเพราะว่าคนเขมรเนี่ยทั้งพระทั้งเณร แล้วก็ถูกปลูกฝังจากฮุนเซนไง ไม่รู้ว่าดินแดนนี้เป็นของใครคิดว่าเป็นของเขมร คิดว่าไทยเนี่ยจะยึดเอาไทยมาตีเอา ทั้งที่มันเป็นของประเทศไทยอันนี้ถูกปลูกฝังโดยเขมรโดยเฉพาะผู้นำของกัมพูชาไอ้ฮุนเซน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหนองจานเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นนะตั้งแต่มีม็อบเขมร ตั้งแต่ตอนที่คุณกันจอมพลังจะเอารถดูดซ่วมไปนะ ตั้งแต่ก่อนประกาศกฎอัยการศึก ฮุนเซนมันรู้นะ ฮุนมาเนตมันรู้นะ ว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นเขตพื้นที่ของประเทศไทย แต่มันก็ลั้นนะครับที่จะเอาประชาชนมาเป็นเกราะกำบัง มาเป็นโล่มนุษย์ พยายามที่จะใช้ประชาชนเนี่ย ผลักดันทหารไทยให้ถอยกลับคืนไป มันเป็นไปไม่ได้ที่ไทยจะถอยเสียดินแดนให้เขมร พอประชาชนมาแล้วโดนนะครับ ประชาชนเขมรเนี่ยโดนขับไล่ มันก็ยังหาทหารมาเกณฑ์ประชาชนเขมรเข้ามาอีก มาที่จะผลักดันทหารไทยนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ย มันบานปลายนะ ถ้าฮุนเซนเนี่ยไม่ยอมรับความเป็นจริงว่าโอเคพื้นที่เนี่ย มันเป็นพื้นที่ประเทศไทยที่เขมรแดง ไอ้เขมรแดงยุคนั้นน่ะ ที่มีการเข่นฆ่ากันนะครับ สงครามกลางเมืองในประเทศเขมรเนี่ย มาอาศัยอยู่ ฮุนเซน ฮุนมาเนตเนี่ยต้องทำความเข้าใจกับประชาชนคนในประเทศตัวเองให้มันดีก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้ยิ่งปลุกกระแสเพิ่มอีก โอ้จะยึดปราสาทตาเมือนธมคืน จะยึดภูมะเขือคืน จะยึดช่องอานแซะอานม้าคืน มันก็มีปัญหาตลอดนะ เพราะผู้นำมันน่ะไม่ยอมรับความเป็นจริงนะครับ พี่น้องประชาชน FC ทุกท่านนะครับ ทุกท่านคิดเห็นยังไง ว่าปัญหาการเจรจามันไม่ได้ส่งผลต่อทางบวกเลยนะ มันส่งผลกระทบต่อทางลบตลอด ทั้งๆที่ว่าพื้นที่เขตแดนเนี่ยมันก็ตกลงกันแล้วว่าก่อนที่จะมีการเจรจานะครับ ทั้งสองฝ่ายนี้อยู่ตรงไหนก็ให้อยู่ตรงนั้นไปเลย อันนี้คือตามข้อตกลงนะ แต่เจรจาเสร็จปุ๊บ มาปั่นกระแส เกณฑ์คนเข้ามา เอาไทยก็ถึงขั้นต้องประกาศกฎอัยการศึกในเบื้องต้น คิดว่าประกาศกฎอัยการศึกแล้วทุกอย่างคือจะเงียบ จะดีขึ้น เพราะว่าประกาศกฎมันเป็นพื้นที่ของทหารจะต้องรับผิดชอบนะครับ เพื่อลดปัญหาความตึงเครียดระหว่างสองประเทศ ประกาศกฎอัยการศึกปุ๊บ ก็มายั่วยุมาปลุกปั่น เห็นไหม ก็ไม่จบอีก อันนี้คือเป็นประเทศนี้เป็นประเทศเพื่อนบ้านที่แบบมันน่าทำแบบนี้มากเลยเนี่ยครับ มันน่าจะทำแบบนี้ให้เขมรมันรู้ ว่าไม่ต้องคุยกับประเทศไทยแล้วนะ ไม่ต้องฟื้นความสัมพันธ์ใดๆแล้วนะ มึงสร้างปัญหามาโดยตลอดนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานำเด้อครับพี่น้องครับ สบายดี สวัสดีครับ